เหนื่อยไหม
เหนื่อย สวยไหมสวยเนาะ ไอ้สระมรกตแบบนี้เนี่ย มันมีอยู่จริงด้วยเหรอ บรรยากาศท่ามกลางป่าสน มันจะโรแมนติกขนาดไหน น่ารักจุงก็เป็นสไตล์ ยุโรป ผสมเรือเป็ด โอ้สวยไหมล่ะ นี่คือปราสาทแห่งแดนเนรมิตค่ะไม่ใช่เราอยู่ที่เขาค้อวันนี้พามาเที่ยวกันต่อนะนอนคืนที่สองนี่คือโรงแรมวิลล่าป่าสนค่ะเป็นที่พักคืนที่สองของเราคืนนี้นะที่เราเห็นอยู่เนี่ยคือปราสาทสไตล์เทพนิยายข้างในคือห้องพักนะแต่ที่นี่เนี่ยเขาไม่ได้มีดีแค่ห้องพักแบบนี้มีอีกหลายจุดที่เป็นไฮไลท์ที่เป็นที่ต้องตาต้องใจของนักท่องเที่ยวนักเดินทางกันเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันค่ะ พามาถีบเรือเป็ดกันในบึงสระมรกต คือถ้าเห็นของจริงนะจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันสดเหมือนภาพวาดอ่ะมันสดจนไม่คิดว่าไอ้สระมรกตแบบนี้เนี่ย มันมีอยู่จริงด้วยเหรอ แล้วก็เลยไปถามเขามาปรากฏว่า มันคือการเติมสีลงไปในบ่ออันนี้เรื่องจริงนะถามเขาแล้วน้องเขาบอกมาแต่เป็นสีที่มันไม่อันตรายกับปลาแล้วก็สัตว์น้ำที่อยู่ในบ่อนี้นะคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงส่วนรถบ้านอ่ะเขาจะเขียนป้ายปักเอาไว้นะคะว่าใครที่แบบไม่ได้พักโซนเนี้ย เขาก็สงวนความ private เอาไว้ให้แต่เราขอเข้ามาดูหน่อยเดียวไงว่ามันมีอะไรยังไงบ้าง ก็จะมีที่ที่ปิ้งแบบปิ้งย่างบาร์บีคิวอ่ะมันก็คงจะฟินเนาะเวลาที่แบบอากาศหนาวหนาวแบบหนาวแบบตอนเนี้ย <laughs> เหงื่อตก <laughs> ก็อากาศอุณหภูมิณเวลานี้ประมาณสักยี่สิบองศา ยี่สิบองศาจริงๆเราควรจะใส่เสื้อยืดได้ใช่ไหมแต่ไม่ต้องใส่เสื้อทับให้ดูว่าเรามาวิลล่าป่าสนในอากาศหนาวนี่นี่คือแคมป์แคมป์ที่เป็นรถบ้าน ข้างในไม่รู้เป็นยังไงไม่กล้าขอเขาดู นี่คือส่วนคาเฟ่นะคะของของที่พักที่วิลล่าป่าสน น่ารักดูสไตล์แบบ เนาะถ้าแต่งตัวมาสวยกว่านี้ เหมาะ แต่สไตล์นี้มันไม่ได้ไงไปเหมือนเดินป่าไปดูข้างในกัน นี่ก็คือ ร้านกาแฟ แต่ที่นี่ที่เขาโปรโมทเอาไว้ว่ามันพิเศษเนี่ยก็คือมันมีกาแฟของสตาร์บัคกาแฟนางเงือกเนี่ยนะคะที่เป็นกาแฟสด แห่งเดียวที่อยู่บนเขา ใครที่มาพักที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีคูปองให้ได้กาแฟ พักสองคนใช่ไหมก็ได้สองแก้วต่อต่อคืน ต่อคืนใช่ โอ้มาแล้วถึงแล้วถึงแล้ว น่ารักจุง ถึงแล้วนี่คือ ที่ที่เราจะนอนกันคืนนี้นะคะเป็นห้องพักแบบทรง A-frame เหมือนกระท่อมไม้แบบ cabin ในต่างประเทศเลยนะคะแต่ว่า ความน่ารักเนี่ยมันไม่ใช่อยู่แค่รูปทรงภายนอกคือที่เราเห็นเขาโปรโมทเอาไว้ที่ต้องมาเนี่ยเพราะว่าที่นี่เขามีออนเซ็นออนเซ็นนะไม่ใช่อ่างน้ำธรรมดานะเป็นออนเซ็นแช่ตัวริมระเบียงอาบป่าสนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็ยังมีห้องสตรีมมิ่งอยู่ในห้องนี้ด้วยนะคะไปไปดูกันเดี๋ยวหากุญแจก่อน ฟึบ มาแล้ว คือ ถ้าดูจากขนาดของห้องนะคะห้องไม่ได้ใหญ่นะแต่ฟังก์ชันในห้องอ่ะมันเยอะเยอะและต่างจากที่อื่นที่ว่าต่างเนี่ยต่างอะไรเริ่มจากเข้ามาถึงที่นี่ก่อน นี่คือจุดต้อนรับของเรานะคะเป็นห้องผ่อนหนักผ่อนเบาค่ะก็คือห้องสุขาเป็นโถแบบอัตโนมัติแบบญี่ปุ่นเลยระหว่างทางของห้องสุขากับห้องอาบน้ำก็จะมีอ่างล้างหน้าไว้ให้ที่บอกว่าห้องอาบน้ำที่นี่เนี่ยมันต่างต่างยังไงดูเผินๆค่ะก็เป็น shower ปกติเนาะแต่พิเศษคือมันคือห้องสตรีมมิ่งค่ะห้องสตรีมมิ่งเราสามารถกดปุ่มตรงนี้ให้มัน warm เครื่องประมาณห้านาทีจากนั้นเนี่ยเราพอเราออนเซ็นเสร็จใช่ไหมเราก็มานั่งผ่อนคลายนั่งอยู่นี้ได้ครึ่งชั่วโมงไฟตัดอัตโนมัติ อ่ะมาดูจุดอื่น มันมี detail อื่นๆเยอะเนาะในที่นี้นะคะมีเครื่องฟอกอากาศไว้ให้แล้วก็จะมีเก้าอี้โยก เราจองที่เนี่ยคือจองตรงกับโรงแรมเขาก็เลยมีของแถมให้เรานอกเหนือจาก afternoon tea นอกเหนือจากบาร์บีคิวมื้อเย็นแล้วนะคะก็ยังมีไวน์ให้อีกหนึ่งขวดแล้วก็ตั้งเอาไว้ให้มินิบาร์กับของตู้เย็นทุกอย่างคือรวมอยู่ในราคาห้องแล้วนะคะ ก่อนที่จะไปดูที่ออนเซ็นข้างนอกเนาะนี่น่ารักไหมล่ะข้างบนมันเป็นเหมือนห้องใต้หลังคาตรง A-frame อ่ะ เออไปดูข้างบนเนาะมีอะไร ถ้าเป็นอะไรไปก็ช่วยพาส่งโรงพยาบาลด้วยนะคะ เฮ้ย รอดไหมวะ น่ารักจังเลยอ่ะนี่คือส่วนห้องใต้หลังคาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครที่มาพักเกินสองคนนะคะเขาก็จะมีฟูกเอามาเป็นเตียงเสริมให้ได้แต่ว่าเขาก็จะคิดสตางค์เพิ่มห้าร้อยบาท กลัว <laughs> เฮ้ย ทีนี้ก็ถึงไฮไลท์ของเราแล้วค่ะมันคือออนเซ็นออนเซ็นออนเซ็นที่นี่บอกนะไม่ใช่อ่างแช่ธรรมดาไม่ใช่จากุซี่แต่เป็นออนเซ็นแบบญี่ปุ่นเป๊ะนี่ โอ้ นี่ไงญี่ปุ่นจริงปะล่ะเหมือนเลยเนาะ คือถ้ามาตอนหน้าหนาวช่วงประมาณมกรามกราหรือว่าปีใหม่ อากาศที่มันเย็นมากอะที่เนี่ยมันก็ได้ feel นะก็ได้อารมณ์นะแต่คือถ้าใครมาตอนหน้าร้อนมันก็อาจจะได้ความร่มรื่นคือจริงๆแล้วที่นี่ไม่ได้ร้อนนะคะไม่ได้ร้อนเพียงแต่ว่ามันก็จะไม่ได้หนาวขนาดที่ว่า เหมือนต่างประเทศไงแต่ความร่มรื่นของมันกับกลิ่นของของต้นสนเนี่ยมันช่วยบำบัดได้ดีมากจริงๆแล้ววิถีแบบนี้เนี่ยนะแช่ออนเซ็นอาบป่าสนเนี่ยเป็นวิถีแบบญี่ปุ่นเลยมันคือลักษณะของธรรมชาติบำบัด ธรรมชาติที่ว่านี้นะคะก็คือการอาบป่าอยู่ในธรรมชาติคือคนญี่ปุ่นเขาเชื่อกันไงว่ามันคือการเปิดประสาทสัมผัสทุกส่วนของร่างกายเราจะเป็นการมองเห็นแล้วก็เห็นภูมิทัศน์ของป่าทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย กลิ่นกลิ่นก็คือมาจากต้นไม้มาจากดอกไม้มีกลิ่นฉุนของไฟต้นทรายนะคะซึ่งเป็นน้ำมันหอมระเหยจากต้นไม้ต้นสนนี่แหละที่มันช่วยบำบัดเราด้วยนะเราก็เชื่อกันด้วยนะว่ามันจะช่วยกระตุ้นต่อมการทำงานของร่างกายเราเป็นหนทางวิถีหนึ่งอะที่จะช่วยบำบัดมะเร็งหรือว่ากำจัดมะเร็งได้ด้วยนะนี่เป็นความเชื่อนะคะ เรื่องของการได้ยินนอนพักเนี่ยได้ยินเสียงน้ำได้ยินเสียงป่า รวมถึงการสัมผัสตัวเองนะคะเอาตัวเองปล่อยใจไปอยู่กับธรรมชาติของป่านี่คือความพิเศษของที่นี่ค่ะหลายคนอาจจะมีประสบการณ์แช่ออนเซ็นที่ญี่ปุ่นเนาะแล้วก็แบบเขินเนี่ยเพราะว่าเขาให้แก้ผ้าลงในอ่างรวมใช่ไหมฮะที่นี่ไม่ต้องค่ะเพราะว่า ใส่เสื้อได้ใส่ชุดว่ายน้ำลงได้นะคะเพราะว่ามันเป็น private onsen แต่ว่าเขามีกฎข้อห้ามอย่างเดียวเลยนะคะที่เข้มงวดมากก็คือห้ามเอา bubble bath ไปตีฟองในอ่างอันนี้คือกฎเหล็กของเขาเลยนะคะถามว่าที่นี่ราคาแพงไหม แพงมากแบบโคตรแพงเลยล่ะเพราะว่า เป็นหลักหมื่นอะหลักหมื่นต้นๆนะคะก็ขึ้นอยู่กับความพอใจว่าคุณชอบไหมสนใจที่จะมาเปิดประสบการณ์กับที่พักในราคาขนาดนี้กับฟังก์ชันขนาดนี้โอเคหรือเปล่าถ้าไม่โอเคว่ามันแพงเกินไปมันก็ยังมีที่พักอื่นๆทั้งที่อื่นในเขาค้อนะหรือว่าจะเป็นที่นี่เองเขาก็ยังมีอีกหลายห้องอ่ะให้ลองเลือกดูได้ตามความต้องการตามความสมัครใจอันนี้แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคน เพราะฉะนั้นถามว่าคุ้มไหมมันขึ้นอยู่กับสไตล์และความพึงพอใจของแต่ละคนมากกว่านะคะก็ลองตัดสินใจกันดูวันนี้เอามาให้ดูกันเฉยๆนะคะและนี่ก็คือวิลล่าป่าสนเขาค้อค่ะ